อาจารย์ครับพูดถึงวัดแห่งนี้เนี่ยโอ้โหต้องเป็นบอกว่าเป็นวัดจีนแห่งแรกบนถนนเยาวราชที่อยู่คู่กับคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนมายาวนานมาก
กี่ปีแล้วครับ
143 ปีอุ้ยเป๊ะเนอะ
แม่นแม่น
เป๊ะมากเลยนะครับซึ่งเป็นต้องบอกว่าวัดจีนเนี่ยโดยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพระเนี่ยเวลาที่เขาจำวัดเนี่ยเขาฉันอาหารเจ ฉันอาหารเจ
ที่นี่ต้องอาหารเจวัดจีนพระจีน
อาหารเจ ไม่ทานเนื้อสัตว์ นะครับแล้วก็ จะมีพิธีการสวดเขาจะสวดกันทั้งวันเลย จะสวดเช้ากลางวันเย็นผมเคยบวชผมรู้เคยบวช
บวชที่นี่
วัดโพแมน เครือเดียวกัน
<laughs>
เครือเดียวกัน เพราะฉะนั้น
อย่างนี้พี่ต้องรู้เยอะแน่เลย
คือวัดจีนเนี่ยตีสี่เดินรอบโบสถ์สวดมนต์นะโม นะโม เอาจริงๆเพราะอันนี้ไม่ได้มุกนะอาจารย์นะ
ต้องโกนหัวมาแล้วเนี่ย
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วโกนหัวแต่ไม่โกนคิ้วนะคิ้วเอาไว้ อยากรู้ประวัติลึกๆไหมครับอาจารย์
ดีแล้ว
อยากรู้ประวัติ
อธิบายเลย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปข้างในเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง แน่นแน่น อาจารย์ครับมีอยู่จุดหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือจุดบริเวณที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเทพเจ้า กิ่วหังฮกโจ
อ่า
เป๊ะไหมเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจุดนี้เองเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนเวลาเดินเข้ามาปุ๊บจะอยู่ขวามือของเรา
เป๊ะเป๊ะ
นะครับ
จริงๆถ้าไม่สังเกตเนี่ยเวลาผมมาไหว้เนี่ยเดินเลยนะ
เดินเลย
แต่อันเนี้ยคือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ครับผม
นะครับ
นะครับคืออะไรครับอาจารย์ครับกิ่วห้างฮกโจ้
เป็นเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าที่ดูแลเรื่องของดวงดาวทั้ง9ดวงซึ่งดวงดาวทั้ง9ดวงเนี่ยก็คือตัวเลขทั้ง9ตัว
อ๋อ ตัวเลขทั้ง9ตัว
ทีนี้มันจะเป็นเรื่องของการมาบูชาเพื่อให้ดวงชะตาเปลี่ยนดวงชะตาดีขึ้น
อ๋อ ครับ
นะครับ
อ๋อ
ในส่วนนี้เทพเจ้าตรงส่วนนี้
ในจุดนี้เลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยควรแนะนำว่าสำหรับใครที่เกิดปีชง
ใช่
ควรที่จะเข้ามา
มีโอกาสก็มาสักการะเพิ่มเติมได้นะครับแต่หลักๆทางวัดจะแนะนำให้ไปไหว้เทพเจ้าหลักๆ
อ่าฮะก็ที่เรารู้กันอยู่ ท้าวโลกบาลทั้ง7ทั้ง5 7ไม่ใช่สิทั้ง5ท้าวโลกบาลทั้ง
<laughs> เจ้าแม่กวนอิมอะไรอย่างนี้เป็นต้น
5เจ้าแม่กวนอิมนะครับพระประธานในโบสถ์อะไรอย่างนี้ไป
นะครับ คนจะไปจุดนั้นกันเยอะทีนี้
อ่าฮะ
ดาวทั้ง9ดวงเนี่ยก็จะเปรียบเป็น
ครับ
เลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เลข 7เลข8เลข9 นะครับพื้นฐานเนี่ยจะมีอยู่9ดาวนี้การไหว้เนี่ยจะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงกินเจนะครับเข้ามาไหว้เพื่อให้ดวงชะตาเปลี่ยน
อ่าฮะ ครับ ครับ อ๋อช่วงเทศกาลถือศีลกินเจ
จะเป็นอย่างนั้น
จุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญเป็นไฮไลท์เลยว่างั้นเถอะ นะครับ
ต้องบอกว่าคนรู้จำนวนน้อย
รู้จำนวนน้อยเพราะฉะนั้นแล้วก็แนะนำว่าเวลาเข้ามาที่วัดเล่งเน่ยยี่แห่งนี้เนี่ยควรที่จะเข้ามาเดินเข้ามาปุ๊บจะอยู่ขวามือเราก่อนเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเดินพุ่งตรงเข้ามาเลยเจอแน่
ใช่ แนะนำว่าเข้าไปไหว้พระประธานก่อน
ๆครับผม
จากพระประธานเสร็จแล้วก็กลับมา
แล้วก็มาไหว้ตรงนี้
ไหว้ส่วนนี้ด้วย
อ่าฮะเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูในจุดอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายจุดเลยอาจารย์
นะครับ ครับ
ผมอยากจะไปขออะไรรู้ป่ะอาจารย์ ขอหวย
<laughs>
หลังจากที่เราทัวร์บริเวณรอบๆวัดแห่งนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกจุดหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังไม่ทราบ นั่นคือยังเป็นที่ตั้งของโรงเรียนวัดแห่งนี้ด้วย
เป็นโรงเรียนพระหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นโรงเรียนพระนะครับชื่อว่าโรงเรียนมังกรกมลวาทวิทยาลัยซึ่งเป็นโรงเรียนที่ เหมือนกับให้การศึกษาสำหรับพระภิกษุสามเณร เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่ผมเนี่ย จริงๆแล้ววัดแห่งนี้เนี่ยวัดถ้าเกิดพูดภาษาชาวบ้านก็คือวัดเล่งเน่ยยี่แห่งนี้เป็น วัดที่อยู่คู่กับคนจีนมายาวนานมากนะครับแล้วก็เป็นวัดที่โอ้โหประชาชนเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเหลือเกินเยอะมากมหาศาลนะครับจนมาถึงทุกวันนี้แล้วเนี่ยนะครับที่ตั้งของตัวเลขของที่ตั้งวัดแห่งนี้เนี่ยมีผลอะไรไหมครับอาจารย์ครับ
เอ่อ ที่เมื่อกี้ได้อ่านข้อมูลนะครับก็คือว่าเป็นบ้านเลขที่
ครับ ครับ
423 นะครับโดยรหัสตัวนี้
ครับ ครับ
มันจะหมายถึงว่ามหาเสน่ห์
มหาเสน่ห์
เมตตามหานิยม
ครับ
ถ้าอยู่ในเบอร์มือถือเนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่มีคนมารักคนมาชอบ
ครับ
นะครับถ้าเป็นสถานที่
ครับ
ก็จะแปลว่าดึงดูดให้คนเข้าหา
อ๋อ
ดึงดูดตลอดเวลาแล้วคนจะหลงไหลแล้วก็อยากจะมาที่นี่เสมอ
ครับ
พลังมันเป็นอย่างนี้
พลังเป็นอย่างนี้
ก็เป็นเหตุเป็นผลว่าทำไมที่นี่ถึงดังมีชื่อเสียงแล้วคนมาไม่ขาดสาย
ครับ
นะครับ
อ่าฮะ
เพราะตัวเลขนี้แหละ
เพราะตัวเลขตัวนี้เลย นะครับ
มันส่งเสริมเข้าไป
มันส่งเสริมเข้าไปจากของเดิมเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่อยู่แล้วด้วยแล้วด้วยตัวเลขพลังแห่งตัวเลข
ใช่
มันส่งทำให้วัดแห่งนี้เนี่ยยิ่ง
มันเป็นเขาเรียกว่ารหัสในธรรมชาติที่มันเชื่อมโยงกัน
ครับ
ว่าที่ที่มีลักษณะตัวเลขแบบนี้ก็มักจะมีผู้คนจำนวนมาก
อ่าฮะ ครับ
เข้าหา
ครับอ่าฮะและอีกจุดหนึ่งที่ผมสงสัยเหลือเกิน จุด เนี่ยครับที่ผมดูนะครับเป็นจุดที่เขาบอกว่าให้ปักธูปเนี่ยนะครับกระถางที่1กระถางที่2กระถางที่3กระถางที่4กระถางที่5กระถางที่6ในแต่ละหมายเลขเนี่ยมันคืออะไรยังไงแล้วมันมีผลมันมีในอะไรยังไงบ้างครับผมไม่ทราบจริงๆอันนี้
จริงๆอันนี้เป็นความรู้ที่ดีนะครับ
ครับ
ธรรมชาติของตัวเลขเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนมันจะถูกจัดวางดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน
ครับ
ก็คือกฎแห่งแรงดึงดูดของพลังตัวเลขนะครับจะดึงดูด
อ่าฮะ
พลังงานเดียวกันเข้าหากัน
ครับ
นะครับอธิบายง่ายๆอย่างกระถางที่1เนี่ย
กระถางที่1
เป็นเทพเจ้าฟ้าดิน
ครับ
นะครับ1คืออันดับแรก
ครับ
คือศูนย์รวมคือจุดเริ่มต้นการสตาร์ทนะครับเทพเจ้าฟ้าดินคือรวมพลัง
ครับ ครับ
นะครับแล้วโดดเด่นคือความเป็นหนึ่งอันนี้ตำแหน่งที่1เนี่ยก็ตรงกัน
อ๋อ ตรงเป๊ะเลยอ่ะฮะ
พอเรา ขยับตำแหน่งกระถางที่2เนี่ย
ครับ
ที่เขาเลือกขึ้นมาเนี่ยก็ตรงอีก
ครับ
นะครับคือพระโพธิสัตว์เนี่ยคือความเมตตา
ครับ
นะครับ ตัวเลข2แปลว่าเมตตา
อ่าฮะ
ความรู้สึกที่อบอุ่นเจอแล้วสบายใจ
ครับ
นะครับนี่หมายเลข2ก็ให้นัยยะตรงกันว่าเทพองค์นี้อยู่ตรงนี้
อ่าฮะ ครับ
พอหมายเลข3สนุกเข้าไปอีกเพราะเลข3เนี่ยจะหมายถึงนักรบ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วเป็นตำแหน่งของ ท้าวจตุโลกบาล
อ๋อ
เป็นเทพที่เขาเรียกว่าต้องต่อสู้พิทักษ์เป็นนักรบ
อ่าฮะ
นะครับพลังก็ยังสอดคล้องอีกแบบไม่น่าเชื่อ
ครับ ครับ
พอเราไปดูกระถางที่4นะครับเขาเขียนว่าตำแหน่งนี้เป็นจุดที่เป็นต้นโพ
ครับ ครับ
คือต้นโพตรงนี้พอไปสังเกตเนี่ย
ครับ
จะมีเทพหลายๆองค์อยู่
ครับ
4เนี่ยมันแทนคือความหลากหลายการสัญจร
อ๋อ
หรือดูมีหลากหลายก็ได้นะครับเพราะตรงต้นโพเนี่ยจะมีลักษณะหลายอย่าง นะครับจนเราไม่รู้ว่าอะไรบ้าง
อ่าฮะ ครับ
นะครับก็เขียนว่าตำแหน่งต้นโพผมว่าก็เข้าท่า
ครับ
วางแล้วมันก็ใกล้เคียงความจริง
อ่าฮะ
อันที่5น่าสนใจอีกเพราะว่าตำแหน่งของเลข5เป็นพระอุโบสถ
ครับ
นะครับความหมายคือเลข5คือ ศูนย์รวม การศึกษาหรือว่าอะไรที่มั่นคงหรืออะไรที่ควบคุมทุกสิ่งไว้ นะครับ
อ๋อ
ถ้าไปอยู่ในเบอร์มือถือเนี่ยจะควบคุมอารมณ์ได้ดี
ครับ ครับ
จะมีสติปัญญานะครับ
อ่าฮะ
มันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในการควบคุม
ครับ
ฉะนั้นเป็นพระอุโบสถคือส่วนสำคัญของวัด
ครับ
ถือว่า ลงตัวเลยนะครับ
อ๋อฮะ
พออันสุดท้ายเนี่ยเขาบอกกระถางที่6เป็นไทสวยเอี๊ยะ
ครับ
เทพเจ้าดวงชะตา
ครับ
เลข6เนี่ยจะหมายถึงเงินทอง
อ่าฮะ
นะครับ การขอความสุขก็ได้
ครับ
เพราะเลข6แทนความสุขความสมหวัง
อ๋อ สรุปแล้วตัวเลขพวกนี้เนี่ยเขาตั้ง
มันจัดวาง ไว้พอดีเลย
ถูก ตั้งใจวางหรือว่าวางด้วยความบังเอิญ
ผมคิดว่าบังเอิญนะ
บังเอิญมากกว่า
แต่เวลาบังเอิญโดยตัวเลขเนี่ยมันจะเข้าบนล็อกพอดี
ครับ
ธรรมชาติเป็นอย่างนี้
อ๋อ อ๋อมันก็เลยทำให้สอดคล้องแล้วมันก็โอ้โหไปใหญ่เลยทีนี้
ก็ยิ่งทำให้คนไหว้ การเดินพลังการทำงาน
ครับ
ราบรื่นเพราะมันตรงตำแหน่ง
โอ้โห สรุปแล้ววันนี้หลังจากที่เราเนี่ยทัวร์กันอยู่ในวัดเนี่ยได้ข้อมูลจากอาจารย์ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วยังมีอีกหลายจุด ผมอยากไปต่อ บนถนนเยาวราชแห่งนี้โอ้โหยังอีกยาวไกลครับอาจารย์
ตัวเลขไม่มีสิ้นสุด
ครับผมไหวไหมครับอาจารย์
ไหวครับ
อาจารย์ไหวไปกันเลยครับ